เลยเรามั่นไว้ก่อน
มั่นใจวันนี้เต็มสิบสิบข้อเอาสิบข้อเลยไหมวันนี้
มัน มัน เอาสิบข้อเลย
เรามั่นใจนะน้อง
ผิดสิบข้อ
<laughs> ก็ถูกให้หมดสิสิบข้อ
โอเค
อ่า
มา
เราดูมั่นใจมากน้องหลิงยังทันกับพวกพี่อยู่ไหมตอนนี้ ยังทันกับพี่อยู่ไหม
เมื่อกี้เน็ตหลุด
เน็ตเน็ตหลุดใช่ไหมคะไม่มีอะไรเราเล่นมุกแกล้งกันนิดหน่อย
<laughs> เน็ตหลุดเหรอ อ่าเชื่อมต่อเน็ต
ทันแน่นอนอ่ะไม่ใช่ ก็ถูกแน่นอน
ถูกแน่นอนวันนี้สิบข้อคิดว่าทำได้กี่ข้อน้องหลิงวันนี้
ใช่ปะ ใช่ สิบข้อก็สิบเอ็ดข้อไง
นี่ โอ้โหเป็นยังไงสิบข้อไปเลยสิบเอ็ดข้อ
ใช่
อ่ะได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตรงตามที่หนูบอกไหม
ได้เลย
นะครับเกมของเราง่ายมากๆเราจะมีป้าย ที่มีสองด้านก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองผมจะทำการอ่านโจทย์ก่อน พออ่านโจทย์เสร็จปุ๊บผมจะอ่าน choice หนึ่งและอ่าน choice สอง
แล้วแต่
หลังจากนั้นผมจะนับสาม สอง หนึ่งให้ชูป้ายพร้อมกันถ้าตรงกัน ถือว่าได้คะแนนในข้อนั้นไป มาดูกันสิฮะว่าวันนี้ทำได้สิบเอ็ดข้อไหมนะฮะแต่เรามีทั้งหมดสิบข้อเท่านั้นนะ
อ้าว
อาจจะถามเผื่อๆไงเผื่อนึกได้ก็ถามเพิ่มโอเคไหม
ก็ได้ โอเค
อ่าน้องหลิงออมพร้อม
พร้อมฮะ
พร้อม
แฟนๆพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมขอเสียงสักทีได้ไหมฮะให้เป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยอ้าวขอเสียงหน่อยเร็ว ผมชอบมากเลยนะวันนี้ทีมงานบอกว่าคุณปี้ช่วยเข้ามาใกล้น้องหน่อยผมต้องขออภัยจริงนะฮะผมเขินเป็นการส่วนตัวมากๆนะครับคือทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะงั้นวันนี้ผมขออนุญาตยืนใกล้ขึ้นเล็กน้อยนะขออนุญาตก่อนนะ
เชิญค่ะ
พร้อมไหมสำหรับข้อแรก
มา
มา ส่งกำลังใจให้แฟนๆนะฮะวันนี้นะแฟนๆส่งกำลังใจให้น้องหลิงออมเยอะนะครับข้อแรกของเราครับ วันวาเลนไทน์ถ้าเลือกสถานที่เดทได้ จะไปที่ไหนระหว่างหนึ่ง ดาดฟ้าวิวเมือง สองชายหาดริมทะเล หนึ่งดาดฟ้าวิวเมือง
วาเลนไทน์ใช่ไหม
วาเลนไทน์นะฮะสองริมทะเล พร้อม
พร้อม
นี่คุณไม่ คุณมั่นใจคุณไม่ปรึกษากับเพื่อนของคุณเลยคุณไม่ปรึกษากับน้องออมเลยใช่ไหม
ไม่ไม่
ปรึกษาไม่ได้ค่ะห้ามปรึกษา
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันดีกว่า
ปรึกษาก็ไม่ได้โอเค
<laughs> ชอบมากพร้อมผมนับให้นะสามสองหนึ่งตอบครับ โอ้โห
สุดยอด
สิบเอ็ดข้อข้อแรกก็ผิดเลยนะฮะสิบเอ็ดข้อของเรา แหกโค้งไปแล้วนะฮะยังไงทำไมถึงตอบไม่ตรงกัน
นั่นน่ะสิ
เอาความรู้สึกเราก่อนทำไมเราถึงเลือก
คือออมรู้สึกว่าวาเลนไทน์อ่ะมันมันมันไม่หยุดปะ
ฮะ
หมายถึงว่ามันมันคือวันหยุดปะ
หมายถึงว่าอะไร ไม่ไม่ใช่วันหยุด
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเราอาจจะต้องทำงานอยู่แล้วเราอาจจะมีเวลาแค่ตอนกลางคืน คืนนั้นนั่นหมายความว่าเราต้องไปเดทกันฮะ
อืม อุ้ย
ไม่ได้ไปไปเดทกันบนดาดฟ้าในกรุงเทพ
อ๋อ
อ่านึกออกไหม
ก็เลยเลือก
คือถ้าเราไปทะเลอาจจะแบบ กลับมาทำงานต่อพรุ่งนี้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่เขามีเหตุผลเขามีเวลาไม่มากก็เลยเลือกเป็นการไปดินเนอร์บนดาดฟ้าดีกว่า
อืม
ใช่ไหมน้องหลิงล่ะเมื่อกี้หนูตอบริมทะเลใช่ไหม
ใช่
อ้าวทำไมหนูตอบริมทะเล
ก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะอะ ก็เลยเลือกไปทะเลดีกว่า
อันนี้ออกไปทางบอกทางบ่นนะเนี่ย
บ่นแบบบ่น
อ๋อฝุ่นเป็นเรื่องปกติธรรมชาติอยู่แล้ว
เจ๊เจ๊บ่นเหรอ
นะช่วงนี้เออนะมันก็แอบมีความน้อยใจช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะ
ฝุ่นเยอะ
เออก็เลยอยากไปทะเล
ก็เลยอยากไปเปล่าจริงๆเป็นคนชอบทะเล
อ๋อ
ใช่ซึ่งคิดว่าเออ มันเหมาะกับการการที่ spend time กับคนที่เราแบบรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นไหมเห็นไหมเป็นแฟนฮะถ้าคุณจะได้ไปทะเลกับน้องหลิงอยากไปไหมครับ
เนี่ย ไปไหมคะ
แต่อยู่ที่ว่าคุณพิเศษพอหรือเปล่านะคะอันนี้สำคัญกว่านะฮะก็อาจจะไปกับคนพิเศษมากเขาก็ได้นะฮะนะดังนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูนะข้อแรกไม่ตรงกันแล้วนะ
ก็ไม่ตรงละ
ไม่ตรงแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเรามีอีกหลายข้อ
ใช่หลิงมั่นใจ
สบายสบายมั่นใจอีกแล้วมั่นใจอีกแล้ว
มั่นใจ
อ้าวมั่นใจก็มั่นใจน้องออมมั่นใจไหมฮะ
มา
เดี๋ยวนะตกลงเกมนี้คือต้องพยายามตอบให้ตรงกันถูกไหม
ตอบให้ตรงกัน
โอเคก็ตามปล่อยใจเลยปล่อยใจฝัน
อาไปใจเลยเอ
มาข้อต่อไปค่ะป๊อปปี้
อ ข้อต่อมาครับถ้า ต้องจุ๊บแก้มคนรัก
จุบแก้ม
อยากจุ๊บแก้มคนรัก
จุบแก้ม
อยากจุ๊บด้านไหน ระหว่างหนึ่งด้านซ้าย
อืม
สองด้านขวา เออ
ไหนลองไหนลองทดสอบดิทดสอบ มันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเค
เอามีชอบมากเลยปุ๊บเป็นแฟนบอกแป๊บนึงค่ะกล้องกล้องแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอถ่ายกล้องแป๊บนึงอ่าอ่าโอเคโอเคยังไงนะถ้าจะต้องเลือกอ่ะแก้มซ้าย
วะ หนึ่งด้านซ้าย
กับแก้มขวา คุณจะเลือกฝั่งไหน
มา
มา
ตอบให้ตรงกันนะ
หนึ่งซ้ายใช่ไหม
หนึ่งซ้ายสองขวา
โอเคห นึ่ง
สอง
สองสาม
โทษนะฮะอุ้ย ไม่ตรงอีกแล้ว
ทำไมนะ
ทำไมอ่ะ
พวกเราเนี่ยทำไมนะ
เออ
ทำไมทำไมถึงจุ๊บแข้งขวา
เออ เอาทำเป็นวิวบลูทูธให้ดูหน่อยมันต้องเป็นมันต้องยังไงทำไมถึงมันคนละฝั่งกัน
ฮะ ใช่ใช่ข้างไง
โอ้ จริงๆถ้าตอบแบบตอบตรงกันนะ
ใช่
แต่ด้วยความที่อยู่คนละด้าน
ใช่ไง
โอ้
เพราะฉะนั้น คือ
เฮ้ย
เข้าข้างกันมาก
ถ้าจุ๊บข้างข้างเดียวกันก็จุ๊บปากแหละ
เออ
make sense
ไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหนือชั้นเท่ากับว่าแสดงว่าอ๋อเป็นเพราะเรายืนตรงข้ามกัน
ใช่
จริงๆแล้วคำตอบคือตรงกันเป็นแฟนให้ไหมฮะข้อนี้ให้ไหม
ใช่
เลิก spoil นะทุกคนนะเลิก spoil นะผมไม่จดชื่อไว้นะทุกคน spoil ได้น่ารักมากนะอ้าวถ้าอย่างนั้นข้อนี้ผมให้นะถือว่าตรงกัน
ถือว่าตรงกันถือว่า
เออแต่เพราะอะไรล่ะทำไมถึงเลือกเลือกไปฝั่งนั้น เออมีเหตุผลไหม
ไม่รู้เราลองทดสอบมาไงแต่
อ่าโอเค โอเคเห็นภาพเลยเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอออ้าวถือว่าข้อนี้ให้นะหนึ่งคะแน
เย
น้ โอ้ยมามาข้อที่สามถือว่ามาดีแล้วนะมาดีแล้วนะถูกข้อผิดข้อมาดีแล้ว
ค่ะ มาดีแล้ว มาแล้ว
ข้อต่อไปครับชอบส่วนไหน ของอีกฝ่ายมากที่สุด
อืม
ระหว่างหนึ่งตา ดวงตานะฮะสองปาก
อู้
โอ้โห ข้อนี้ ชอบส่วนไหนของ อีกท่านหนึ่งมากกว่าระหว่างหนึ่งตาสองปาก พร้อมนะฮะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เลือกจะนะนะฮะนี่คุณเป็นกรรมการหรือเปล่าเนี่ยทำไมนับให้ตัวเองได้ไงฮะเดี๋ยวผมนับให้ฮะเอาใจร้อนนะใจร้อน
ผมตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นผมอยากตอบ
เดี๋ยวพี่รีบนับให้เดี๋ยวพี่นับให้อาสัญญาโอเคพร้อมสามสองหนึ่ง
มา
ไม่ตรงกันอีกแล้วไม่ตรงกันอีกแล้ว เปลี่ยนกฎได้ไหมเออเฮ้ย เดี๋ยวปรึกษาที่บ้านไม่ได้เปลี่ยนกฎนะ
พี่ พี่เลือกปากเหรอ
ใช่เลือกปากเพราะว่าปากน้องสวย
อ่าน้องอ่ามีเหตุผลมี
ใช่
แต่ว่าตา
เหตุผล
มีเหตุผล
พี่หลิงสวยมาก
เออจริงๆชอบ
อื ม
แบบ perfect
หมดเลย เลือกได้แค่อย่างเดียวมันก็ลำบากใจ
คือเราเป็น
อ๋อมันเลือกได้แค่อย่างเดียวไงก็เลยเลือกแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาน่ารักที่สุด
เราลำบาก เออเขาก็สวยไงปากแบบนุ่มๆดูดิ
ถูกไหม แล้วรู้ได้ไงฮะว่าปากเขานุ่มๆเออรู้ได้ไง
รู้ได้ไงเอ่ย
เออ
เจ๊รู้ได้ไง
ก็เคยจูบมาแล้วไง
โอ้ยอ้าวแล้วทำไมน้องออมถึงชอบดวงตาของพี่หลิงมาก <laughs> จิตหลุดแล้ว
ทำไมถึงชอบตาพี่หลิงเหรอออมรู้สึกว่าตาพี่หลิงอะเป็นอะไรที่แบบ
เออ
perfect อะเธอเคยเห็นตาในการ์ตูนปะ ตาในหนังการ์ตูนอะ
อืม เออ
เธอเป็นแบบนั้นนะแบบแบวแบวอะแบวแบวตา
จริงเหรอ
อ๋อ
ดำใหญ่ๆนึกออกปะ
เป็นคนมีดวงตาใหญ่ที่เป็นตาดำซึ่งสวย
ใช่แล้วแบบชั้นตาใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบรับกันอะ
อ๋อ มีความรับรับกับใบใบหน้าทั้งหมด
รับกับใบหน้าใช่
นี่เห็นไหม
ตาเขาเหมือนตาดำเขาใหญ่เหมือนการ์ตูน
เหมือนการ์ตูน
ขอโทษค่ะใช่ใช่ Thank you
นี่เห็นไหม เออมีเหตุผลมีเหตุผลซึ่งมีเหตุผลนะแต่เหตุผลไม่ตรงกันนะ
มีเหตุผล ไม่
ข้อนี้ก็ไม่ได้คะแนนนะฮะเหตุผลไม่ตรงกันนะฮะมาข้อต่อไปครับ สัมผัสแบบไหนที่รู้สึกอบอุ่นที่สุดระหว่าง จับหัว หนึ่งจับหัว
อืม
สองจับแก้ม เออนี่คำถามตีวาเลนไทน์เลยนะ
อ่ะ โอเค มา
อ่ารอบนี้เป็นรอบแรกที่คุณตั้งป้ายตรงกัน พร้อมนะ หนึ่งสองสาม ห้า ห้า ห้าแหกโค้งอีกแล้ว ยังไงอะ
พี่บ๊อบปี้ยังไม่อยากเล่นแล้วค่ะ
เออทำไมทำไมตอบไม่ตรงกันอีกแล้วข้อนี้
ยังไงน้องก็แพ้อยู่ดีค่ะพี่บ๊อบปี้ปล่อยผมแพ้ก็ได้
เฮ้ยมันไม่แน่นะมันไม่แน่นะไม่เป็นไร ข้อนี้ไม่ต้อง น้องออมน้องน้องหลิงน้องออมน้องออมหน่อยเขาไม่ตรงกันแล้วอ่ะ
กลับไปก่อน กลับไปก่อน
เออ ทำไมล่ะทำไมถึงตอบอันนี้ไม่ตรงกันกับจับหัวกับจับแก้ม
อืมหลิกหลิก
เออ
เป็นคนชอบจับหัวมากกว่า
อ่ะสาธิต
อาสาธิตนิดนึงอ่ะอ๋อ
ใช่
ผมเข้าใจแล้วแสดงว่าคนหนึ่งจับหัวคนจับแก้มไง ถ้าจับหัวเหมือนกัน
และนี่สมมติเจเจจับหัวใช่ไหมสมมติเจเจจับ
อ่ะลองสิอ่ะ ลองสิอ่ะ อ่ะอ่า ผมเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตรงกันอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าได้คะแนนไหม ถูก spoil กันจริงมาก
นี่ตรงเป๊ะแล้วกับข้อนี้ให้ไหม ให้ครับเอ้าไปอีกหนึ่งคะแนน มา ข้อต่อไปกรรมการมีบอกว่าเปลี่ยนกฎให้เล็กน้อยให้คุณตอบไม่ตรงกัน
ว้าว
ถ้าตอบไม่ตรงกันได้คะแนน
โอเค
จริงนี่ข้อห้าตอบไม่ตรงกัน
คือจะเอาให้ชนะเลย
อ่าจะเอาให้ชนะให้ได้อะเกมเนี้ย
โอเคอะ
มาถ้าตอบไม่ตรงกันถือว่าได้คะแนนข้อนี้
ถ้าถ้าอย่างนั้นเราโดนหักคะแนนไปสองคะแนนแล้ว
อ่า
โอเค
แต่ยังได้อยู่คะแนนคุณจะมีสิทธิ์กลับมาชนะอยู่
อืม
คุณเป็นคนแบบไหนระหว่างหนึ่งขี้อ้อนสองชอบโดนอ้อน โอ้โห โอ้โหอันนี้
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ไง
อ่ะพร้อมสามสองหนึ่งตอบครับ อ้าว พอเปลี่ยนคนแล้วตอบตรงกัน
ทำไมตอบตอบตรงกันอ่ะ
เออทำไมตอบตรงกันล่ะ
โอ้โหเปลี่ยนก่อนเราตอบตรงกันเลย
คือคุณพยายามตอบเรียกคะแนนไม่ชอบการได้คะแนนใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมพี่พี่เขาเรียกว่าแพ้ด้วยความสามารถ
เออ อ๋อ ไม่อยากได้ชนะด้วยความสามารถแต่เราแพ้ด้วยความสามารถ
ถูก
ถูก
อย่างที่เขาบอกไงฮะเราผิดทุกข้อเป็นความสามารถชนิดหนึ่งที่เขาทำได้
เอาจริงๆหญิงคิดว่าน้องจะตอบหนึ่งนะ
เออก็เลย
ใช่ไหม มีความเป็นไปได้ที่ตอบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ ทำไม
เออแต่ตอบ
เกิดอะไร
เออทำไมน้องออมแก้ต่างหน่อย
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออ
เราอาจจะอยากโดนอ้อนบ้างก็ได้
เอ๊ะ
หลังจากที่เราเป็นฝ่ายอ้อนมานาน วันนี้เราจะไม่ยอมอีกต่อไป
นี่ โอ้โห ดุมากแม่
เราต้องการหมาเด็ก
เออ เอาเถียงเขาน้องหลิงเถียงเขาเอาเถียงเขาหน่อยเอา
ฮะ
เถียงเขาหน่อยเอาสู้เขาหน่อยเอา เออ เออ โอ้โห กว่าจะได้คะแนนหนึ่งนี่เหงื่อซิกเหงื่อตกกันเลยทีเดียวนะกว่าจะได้คะแนนหนึ่งนะ
เหงื่อแตกอยู่
ไม่เป็นไรข้อนี้ถ้าตอบไม่ได้คะแนนนะแต่คุณยังสามารถตีตื้นมาได้ข้อต่อไปครับถ้าเปรียบเทียบฝ่ายตรงข้ามเป็นสัตว์จะเหมือนกับอะไรระหว่างหนึ่งน้องหมาน่ารักสองน้องแมวสุดคิ้ว น้องหมาน่ารักหรือน้องแมวสุดคิ้ว
โอ้ยากอ่ะเอ้า
ยากไหม
อันนี้ก็ต้องไม่ตอบไม่เหมือนกันสิ
อ่ะเราตอบไม่เหมือนกันตอบให้ไม่เหมือนกัน ลองดูสาม สองหนึ่งตอบครับ อ่าตรงกันแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่าตรงกันแล้ว
หลิงเป็นน้องมาน่ารักหรอ
อ่ะทำไมถึงตอบเป็นน้องหมาสุดน่ารัก
เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปแล้ว
พี่หลิงเหมือนโกลเด้น จีนเหมาอ่ะ
จริงเหรอ
เอ อ
แต่น้องออม
เขาชื่อจินเหมา
ใช่น้องออมแบบเป็นเหมือน หมาน้อย
เป็นเหมือนน้องหมาเนาะอืม
นะ หลิงก็หมาเหรอ
น้องหลิงก็เป็นเหมือนน้องหมาเหมือนกัน เออเออเป็นก็ได้เอาตอบนะ
ก็ได้ก็ได้
เออเป็นก็ได้เออเออเอออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อต่อไปเปลี่ยนกติกาฮะอยากตอบแล้วก็ตอบอ่ะมาข้อต่อไปนะฮะถามว่า ถูก คนรักกอด
อ่ะฮะ
กอดบริเวณไหนจะรู้สึกดีที่สุดระหว่างหนึ่งกอดเอวสองกอดคอ
กอดคออย่างนี้เหรอนี่มันโบรไปเปล่า
เออ
บรู
เออบรกอดคอหรือกอดเอว
อะอะไรนะหนึ่งคืออะไรนะ
เออ หนึ่งคือกอดเอวสองคือกอดคอ
คือ เออ
โจทย์ข้อนี้คือตอบอะไรก็ตอบ
มาฮะ
เรามีคะแนนให้
โอเค
อ้าวเอาไปเลยครับหนึ่งคะแนน
ยังไม่ได้ตอบ
ยังไม่ได้ตอบนะคะ
เอายังไม่ตอบนะแต่เอาให้ก่อนนะ
หนึ่งกอดเอวสองกอดคอ
โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งตอบครับ
หนึ่ง
เออหูยตรงกันสักทีคุณแม่เอ้ยเออตรงกันแล้วนะเออครั้งแรกเลยนะทำไมถึงเลือกเป็นกอดเอวครับ
เอ้ย ครั้งแรกนะ กอดเอวดู
อบอุ่นกว่าปะ
อบอุ่นกว่าเต็ม
แบบอย่างเงี้ย
อืม
เต็มกว่า
สมมติ
อ่าเหมือนแบบน้องได้อยู่ข้างๆใช่ไหม
กอดคอมัน มัน bro
ดูเฮ้ยโย
แบบเฮ้ย yo bro what's up bro อย่างเงี้ย
what's up อ่าเออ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 
มัน bro อ่ะ
ก็จริงก็จริงใช่ไหมอ่าในการเลือกก่อนการกอดเอวนะมาที่ข้อต่อไปครับชอบทำงานกลางวันหรือกลางคืนระหว่างหนึ่งกลางวันสองกลางคืน
ใช่
ชอบทำงานเหรองานอย่างนี้เหรองาน งานบ้านเหรองาน
เออเออเป็นงานเอ่อ
งานอะไร
feel งานงานแบบงานกินเลี้ยงก็ได้อะเฮ้ยแต่กินกลางวันเป็นยังไงอะเออเอางี้งานงาน
งานกินเลี้ยงเหรอ งาน
งานอะไรเดียวทุกคนช่วยคิดหน่อยเลย
งานทั่วไปแล้วกันงานแบบ
งานแสดงอ่างานแสดงอ่ะสมมติต้องเข้าซีนตอนกลางวันกับเข้าตอนกลางคืนชอบอะไรมากกว่ากัน
งานแสดงเหรอ หนึ่งกลางวันนะ
เออ หนึ่งกลางวันสองกลางคืน
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะนับอีกแล้วเป็นพิธีกรแล้วนะพร้อมนะนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ขอโทษ
อ่าไม่ตรงกัน
กลางวันเหรอ
คือถ้าสมมติในการทำงานถ่ายละครอะกลางคืนจะเป็นอะไรที่มันใช้เวลาเยอะกว่ามากไม่ว่าจะเป็นแสงหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม เออ
ออมก็เลยมองว่าถ้าให้สะดวกรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช้แรงเยอะอะจะเป็นตอนกลางวัน
นี่เห็นไหมอ่าน้องหลิงล่ะทำไมหนูเลือกกลางคืน
เพราะว่ายังไงเขาก็เลิกสี่ทุ่มอยู่แล้ว
<laughs> เป็นคนทำงานรู้คิวเนี่ย
ใช
แต่แบบ
่
อ้อมเคยอ่ะเคยแบบต้องถ่ายถ่ายถ่าย เอ็ม วี มาตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
คิวตั้งแต่เช้าจนแบบตีสามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนคืนมันจะเป็นเวลาที่แบบเหมือนนั่งปุ๊บหลับนั่งปุ๊บหลับมันแบบ เป็นเวลานอนเราแล้วไงนึกออกไหมมันมัน
อ๋อ
มันมัน
อ๋อ
เออ
ล้ากว่ามันล้าต่อกว่า
เออ
พี่ป๊อปแบบพี่ป๊อปชอบ
มันล้ากว่าตอนกลางวัน
ผมเหรอเอาจริงๆผมชอบกลางคืนมากกว่านะ
ใช่ไหม
เออผมแบบชอบกลางคืน
คือคือเวลาถ่ายละครมันต้องตื่นตีห้านะตื่นตีห้าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออ
เออพอตื่นพอพอนอนตื่นสมมติตื่นสายสักสิบโมงก็รู้สึกว่าเออจำบทได้เก่งขึ้น
ก็จริง อืม อ่า
การแสดงก็ดีขึ้น
เออซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะอันนี้เนาะ
ไม่เหมือนกันใช่
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อนี้ครับผมบอกแล้วคุณตอบแล้วก็ตอบเอาไปเลยหนึ่งคะแน
แต่ไม่เป็นไร เย
น เป็นเส้ร็จห้าทำการคำนวณคะแนนมาฮะอ่าเต็มสิบข้อ ไม่น่าเชื่อนะ